สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านค่ะ เจอกันวันนี้คลิปตอนเย็นๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องนะคะ ต้นคลิปวันนี้ก็จะมาเชิญชวนนะคะ เชิญชวน FC พี่น้องหมอลำเพชรลำเพลินไทเฮานะคะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลิน เก้าสิบเก้า คะแนนเองค่ะพี่น้อง วันนี้เล่นอยู่สารคามเนาะ น่าจะเป็นงานเจ้าภาพจ้างขาดแล้วก็ไปปิดวิกค่ะ งานเฉลิมฉลองของวัดนะคะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นงานบุญนะคะพี่น้องเนาะค่ะ เล่นอยู่สารคาม วันนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้องมาลุ้นว่าวิกจะแตกไหม ถ้าไม่แตกก็กลุ่มคนเข้าไปดูนะคะ หน้าฮ้านจะผ่านไหมนะคะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นจ้างวัดวาที่เจ้าภาพเพิ่นจ้างน่ะสิจ่อยอยู่บ่หรือว่าเพิ่นสิได้กำไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮามาลุ้นซ้อยกันเด้อ ในกลุ่มปิดก็ยังบ่หลายค่ะพี่น้อง ซื้อบัตรกลุ่มปิดช่วยกันเนาะ แม่พรเพื่อจะได้มีกำลังใจนะคะ มีค่าน้ำมูกน้ำมัน มีค่าไลฟ์สดกลุ่มปิดให้เราเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะค่ะ เก้าสิบเก้า คะแนนเองค่ะพี่น้องอย่าลืมเนาะ บัตรกลุ่มปิดค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากมาเชิญชวนพี่น้อง FC ไทเฮานะคะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปเบิ่งหมอลำเพชรลำเพลินในค่ำคืนนี้แล้วกะยายตุ้มก็จะมาพูดมาพูดอ่าเรื่องที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ สองสามวันมานี้นะคะอ่า FC ทุกทุกท่านคือสิเดาออกเนาะค่ะ เรื่องเรื่องอย่างเนาะค่ะ เรื่องเน็ตไอดอล เรื่องหมอลำนะคะ ช็อกวงการหมอลำค่ะ คือให้มันเข้ากับหัวคลิปที่ยายตุ้มตั้งมานี่แหละค่ะเนาะ ช็อกแล้วก็ช็อกอีกนะคะพี่น้อง ช็อกแล้วก็ช็อกอีก จริงๆตั้งใจจะเฮ็ดตั้งแต่เช้าแหละค่ะ แต่ว่าภารกิจกระหลายค่ะพี่น้อง เพิ่งมีเวลาว่างเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปตอนแรกนะคะ ทำไมต้องช็อกนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นยายตุ้มน่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดนี้กะ ไม่ถึงกับว่าจะช็อกหรอกค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่า อ่าวงหมอลำซิ่งวงนี้น่ะเป็นวงหมอลำซิ่งที่ดังนะคะ แล้วก็เป็นเน็ตไอดอล เป็นครอบครัวตัวอย่างสองผัวเมียเพื่อนนะคะ เป็นครอบครัวตัวอย่างที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ มั่งมีนะคะ นะคะ เฮ็ดกิจการอย่างก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ มีเงินมีทองเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะพี่น้อง ถ้าว่ามาแล้วกันเนาะ ทุกๆคนคือสิฮู้เนาะค่ะ แสงทองฟินแลนด์นะคะ พี่น้องที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อวานยายตุ้มก็เห็นคลิปคลิปนึงนะคะ ช็อกวงการหมอลำชั่วข้ามคืนค่ะ วันนี้ก็ช็อกอีกนะคะ เพราะว่าความคาดหวังของ FC หลายๆคนก็อาจจะคาดหวังให้เพื่อนหันหน้ามาคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเนาะ เพื่อจะได้สร้างครอบครัวไม่ให้มีปัญหาเนาะ แต่ความหวังของหลายๆคนก็คงจะสิ้นสุดลงนะคะ เพราะว่าอย่างค่ะ มาฟังคลิปนี้นะคะพี่น้อง ฟังคลิปนี้นะคะ
เจ้าภาพ แห่ยกเลิกงานแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง หลังบอสบิ๊กประกาศยุติบทบาทเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ และยุติความสัมพันธ์กับแพรวพราวแสงทองในฐานะสามีภรรยา และขอกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดอุดร ส่วนทรัพย์สินทุกอย่างบิ๊กยกให้เป็นชื่อโลกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรถ บ้าน ที่ดิน หรืออีหยังก็ตามแต่ที่สร้างมากับแพรวพราวแสงทอง ขอโอนเป็นชื่อลูกทั้งสองก็คือนาริตะและกะโตเกียว โตบิ๊กบ่เอาอีหยังไปเลยสักอย่าง ไปแต่โตค่ะพี่น้อง นี่ก็คือแถลงการล่าสุดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และเพิ่นได้ออกมาย้ำชัดในโพสต์อีกว่า ขอยุติทุกบทบาทการเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ แต่ยังคงบริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ทุกคนที่อยากสนับสนุนกลับไปสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ที่
เนสกาแฟเรด
ล่าสุดนะคะ พี่ดิวธีรพัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าภาพที่จ้างงานแสงทองฟินแลนด์ เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สด และพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้ และบอกว่าไม่อินกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นี่เพลงหมาแลกคุ มันเป็นเพลงที่ฉันฟังมาและไม่อยากให้เกิดขึ้น พี่ดิวบอกว่าถ้าดิวยกเลิกงาน แล้วคนอื่นล่ะจะไม่ยกเลิกหรอ เดี๋ยวเราไปฟังส่วนหนึ่งจากพี่ดิวที่เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สด พูดถึงกรณีนี้ ซึ่งพี่ดิวบอกว่าอินมากกับเรื่องนี้ เพราะน้องทั้งสองคือคนในใจ ที่พี่ดิวรักทั้งคู่บ่ว่าสิเป็นแพรวพราวแสงทอง หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งดิวบอกว่าฮักทั้งคู่และจ้างงานตลอด แต่ครั้งนี้ก็คงต้องยกเลิกหรือเปล่า ถ้าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวไปฟังค่ะ
ทัวร์ก็อาจสิแบบว่าเอา ขนาดคุณดิวยังยกเลิก แล้วคนอื่นล่ะสิเหลือติไอ้พี่ดิวกับว่าลบขวดเด้อเด้อครับเข้าใจว่าบี
แม่
พี่ดิวกับว่าลบขวดเด้อครับมันจะเป็น feel เบิ้งไปเบ๊ปากไปบอเข้าใจไหมบี
ก็
เออ แค่ตอนเนี้ยแทนที่วันเนี้ยภาพที่แฟนคลับจะต้องเห็น คือการนั่งไลฟ์สดคู่กันกับสามีภรรยา
ก็
แม่นสิว่าว่าถึงจากกันว่าอยากเธอกับเฮียที่หลังเธอตั้งแต่กี่มันคือเป็นภาพนี้
มันสิมาเป็นภาพที่ดีมันก็บ่เสียหายพี่น้อง อาจจะกลับมานั่งไลฟ์คุยกัน
บออิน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 เลยตอนนี้ คือจังเบิงละครบอสุด ตอนจบพระเอกคือพระเอกคือจังไปลอยแพ้
งงมาก ใดเป็นคนเขียนบทละครเรื่องนี้
ตอนจบสรุปว่าตอนจบของบทละครเรื่องนี้ก็คือว่าพระเอกจับนางเอกแรกคุก แล้วนางเอกไปกับหมาตัวอื่น
เออ
อยู่ในคุกตี
หมาก็เป็น
สรุปว่าเพลงหมาแลกคู่ที่พี่ดิวชอบ มันเป็นความจริงปะสู
ค่ะ พี่น้องก็ได้ฟังไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีทุกทุกช่องนะคะทุกยูทูบเบอร์เกี่ยวกับวงการหมอลำเว้าถึงเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ายายตุ้มก็ให้ ให้ฟังในช่องนี้มันสรุปได้ได้แบบค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ช่องเพื่อนว่าช่องบัวสาวบัวแบ้นะคะ สาวบัวแบ้นะคะ พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยอมถอย เลิก และกิจการทุกอย่าง ยกให้ลูก เหลือแต่กิจการของ นาริตะมิวสิกพี่น้อง แล้วกลับไปอยู่อุดร เลิกกันนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลิก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถอย มันทำให้ เอฟ ซี ช็อกและภาพลบเกี่ยวกับเรื่องนี้มันจะไปตกอยู่ที่ แพรวพราวแสงทองนะคะพี่น้อง แล้วเมื่อคืนนี้ก็เพิ่นมีคอนเสิร์ตเนาะเพิ่นก็เว้าทั้งน้ำตาบนเวที พอเช้ามาทุกๆช่องก็โจมตีแพรวพราวแสงทองอย่างเต็มที่เนาะ ทุกๆช่องนะคะ มีบางช่องเท่านั้นที่ให้กำลังใจคนทั้งสองนะคะ ยายตุ้มก็ ยายตุ้มจะไม่โจมตีใครนะคะ ทุกคนมีเหตุผล เพราะยายตุ้มอยากให้เขาทั้งสองหันหน้าปรับเข้าหากัน แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเพื่อดูแลลูกทั้งสองนะคะ อันนี้คือความหวังของยายตุ้มไม่อยากให้เป็นครอบครัวที่แตกแยกนะคะ แต่นะคะ แต่ แก้วมาล้าวแล้วอย่างผู้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่านะคะ เพื่อนก็บ่สามารถที่สิมาต่อมาเจียมา อะไรแก้วใบนั้นให้มันเป็นเหมือนเดิมได้ เพื่อนว่าคำไหนคำนั้นนะคะ แต่ลึกๆยายตุ้มก็ยังหวังอยู่ว่า เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อนฮัก ฮักแพรวพราวหลายแล้วก็รักลูกนะคะ เพื่อนสามารถ พอเพื่อนเคยคุยกันแล้วเนาะเพื่อนเคยมานั่งคุยกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันแล้ว เพียงแต่ว่าพฤติกรรมของของแพรวพราวบางอย่างมันก็อาจจะทำให้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่สามารถ รับได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในเรื่องนี้นะคะยายยายตุ้มมีมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะ อันนี้ ยายตุ้มจะพูดในความเป็นกลางนะคะ เป็นความเป็นกลาง เมื่อก่อนก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่เพื่อนจะตัดสินใจแต่งงานกับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแพรวพราว ยายตุ้มก็ได้ติดตามในช่องเพื่อนนะคะ เพื่อนก็บอกว่าผู้ชายที่ผ่านมาในชีวิตนั้นก็มีหลายคน แต่ไม่มีใครเหมือนบิ๊ก ไม่มีใครเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงจะอายุยังน้อยแต่มีภาวะผู้นำสูง และ สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องและเข้าใจกันได้ทุกเรื่อง ก็คือหมักกันหั่นล่ะค่ะเนาะพี่น้อง ในเมื่อมาอยู่ด้วยกันมาแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวที่ ที่ยายตุ้มเคยเล่าในคลิปก่อนหน้านี้นะคลิปเมื่อวานนะคะ หลายๆคนอิจฉานะคะ ครอบครัวนี้หลายหลายคนอิจฉานะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีภาวะผู้นำสูงนะคะ ปรับตัวทุกอย่างเข้าหาแพรวพราวแล้วก็เก่งนะคะพี่น้อง หัวหัวการค้าหัวธุรกิจค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะพี่น้องและ เอฟ ซี เพิ่นก็หลาย เอฟ ซี เพิ่นหลายตั้งแต่เพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี แพรวพราวแสงทองกันหลาย หลายกับหลายมารวมกันเนาะพี่น้องเอ้ยตอนเพิ่นเฮ็ดบัตรกลุ่มปิดช่วงโควิด ได้หลายค่ะ แต่ละ อี พี นะคะพี่น้องหลายล้านนะคะ แต่ละ อี พี เนาะเพราะแฟนคลับเพิ่นน่ะ ช่วยนะคะ ซื้อบัตรซื้ออะไรนะคะ แบบ มีฐานะทุกอย่างเป็นที่น่าอิจฉาของทุกๆคน บาททีนี้ทุกคนก็คงจะมีความหวังหลายๆคนเนาะจะมีความหวังว่าอยากให้เพื่อนหันหน้ากลับมาหากันเนาะลึกๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อนก็ยังรักครอบครัวรักลูกรักเมียอยู่นะคะ แต่ในเมื่อเพื่อนตัดสินใจแบบนี้แล้วนะคะ ผลที่ตามมานะคะ ผลที่ตามมาน้องสาวเนาะน้องน้ำตาล ก็ตามออกไปนะคะพี่น้อง อนาคตเราไม่รู้ว่าจะมีใครออกจาก จากวงอีกหรือเปล่านะคะพี่น้องแล้วนะคะ สิ่งที่ตามมาณตอนนี้นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือโจมตีที่แพรวพราวแสงทองเนาะ แต่ ในมุมมองของยายตุ้มเนาะเรื่องของครอบครัว ตอน ตอนรักน้ำผักก็ว่าหวาน ตอนชังน้ำตาลก็ว่าขมนะคะ ด้วยวัยที่แตกต่างด้วยอะไรหลายๆอย่าง ด้วยภาระงานด้วยอะไรหลายๆอย่าง ไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไม่มีเวลาให้กัน แล้วณตอนเวลานั้นก็ว่ารักกันเข้าใจกัน แต่พอมาอยู่นำกันแล้วต่างคนมันก็มีนิสัยแตกต่างกันนะคะ มีลูกแล้วสองคนนะคะ ความเบื่อหน่ายอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ความเขาเอื้อนอย่าง เคมีที่มันเคยเข้ากันได้ดี มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่คุยนะคะ ไม่คุยไปคุยกับคนอื่น พอคุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่ามันโอเค มันก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สถานการณ์แบบนี้ยายตุ้มเคยเจอหลายๆคนนะคะ เพื่อนมาปรึกษาบ้างหรือเจอคนรอบข้างหรือเจออะไรบ่ทึกไผบ่ฮู้นะคะ ที่พูดคำนี้ไม่ได้เข้าข้างแพรวพราวไม่ได้เข้าข้างฝ่ายหญิงนะคะพี่น้อง วัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ ถ้าผู้หญิง อ่ามีลักษณะแบบนี้สังคมไทยจะยอมรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นฝ่ายชายนี่ สังคมไทยจะบอกว่าเอ้าเพิ่นเป็นผู้ชายบ่เป็นหยัง ประมาณนี้นะคะ ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่านะคะ สำหรับคนไทยนะคะ ผู้ชายนี่เป็นข้าวเปลือก ไปทิ่มไว้มองได้ก็งอกได้นะคะ เจอฝนเจอความชุ่มชื้นก็งอกได้ แต่ผู้หญิงเป็นข้าวสารนะคะ ไปทิ่มลงมงได้กะเน่าค่ะพี่น้องนานนานไปก็เน่าค่ะบอกคือผู้ชายนะคะ สังคมไทยให้เกียรติผู้ชาย ถ้าผู้ชาย เอิ้นอย่างแต่งงานกันไปมีลูกแล้วสามสี่ห้าคน อ่าก็จะเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงหรือออกนอกลู่นอกทางนะคะออกออกนอกลู่นอกทางสังคมไทยก็ รับได้ พอแบบเขาเรียกอะไรนะพอแบบ พอมีสติมีอะไรแล้วก็กลับมาหาครอบครัวกลับมาตายรังเก่ารังเดิม อันนี้สังคมไทยรับได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงสังคมไทยรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสังคมฝรั่งนะคะพี่น้องถ้าสองคนอยู่ด้วยกันแล้วเคมีไม่ตรงกันเขาจะคุยกันเลยค่ะเขาจะคุยกันเลยว่า คุณเป็นแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้ณตอนนั้นเรารักกันเราโอเคแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้รักคุณแล้วฉันแบบรู้สึกจะไปชอบคนอื่นแล้วคุยกับคนอื่นรู้เรื่องมากกว่าเธอ คุยกันตกลงกันแล้วเขาก็หันหลังให้กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันอันนี้คือฝรั่งนะคะแต่คนไทยบ่ได้ค่ะวัฒนธรรม ถ้าบาดนี้มา มานึกถึงถ้าเฮาเป็นเฮานะคะเป็นเฮาแต่งงานไปห้าปีสิบปีแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันอึดอัดมันไม่มีความสุข เฮาสิเฮ็ดแบบใดอันนี้คือคำถามยายตุ้มถามไว้เฮาสิเฮ็ดแบบใดทนใช่ไหม เพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยคือผู้หญิงต้องทนใช่ไหม ใช่ไหมคะ ทนต้องทนและทนเพื่อครอบครัวใช่ไหม อันนี้คือคำถามนะคะ หรือยังไง นะคะ ถ้าไม่ทนกล้าคุยไหมเรื่องแบบนี้กล้าคุยกับสามีไหมกล้าคุยกับพ่อแม่สามีไหมกล้าคุยกับครอบครัวญาติพี่น้องของสามีไหมว่าฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้กล้าไหม ก็บอกกล้านะคะพี่น้องมันก็เลยจะเป็นการแอบ แอบคุยแอบรู้สึกดีๆกับคนอื่นนะคะ แต่เท่าเท่าที่เราเห็นในสังคมไทยเนี่ย ส่วนมากเนาะส่วนมากจะเป็นฝ่ายชายเนาะที่ ที่ไปมีกิ๊กที่ไปมีอะไรต่างๆอะไรพวกนี้แต่เราจะไม่ค่อยเห็นผู้หญิงนะคะไม่ค่อยเห็นผู้หญิงเพราะว่าสังคมเราไม่ยอมรับ โบราณโบราณพ่อแม่ปู่ย่าตายายสั่งสอนมาให้รักนวลสงวนตัวนะคะให้เป็นภรรยาที่ดีแต่งงานแล้วก็ ให้เป็นแม่ศรีเรือนประมาณนั้นนะคะแต่ณปัจจุบันสังคมมันเปลี่ยนไปนะคะหญิงชาย เขาเรียกอะไรนะ มีสิทธิเท่าเทียมกัน อันนี้ความหมายอันนี้ยายตุ้มไม่ได้หมายความว่า จะยินยอมเห็นด้วยกับให้ผู้หญิงไป ไปเป็นแบบ กับผู้ชายอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ต้องฟังให้เข้าใจนะ ถ้า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น แล้วครอบครัวเราเป็นแบบนั้น คืออยู่กันไปแล้ว รู้สึกเบื่อหน่ายต่อกันนะคะ เบื่อหน่ายต่อกัน ผู้ชายนี่ ไปได้ง่าย จะออกนอกลู่นอกทางอะไรแบบจะแอบไป คุยกับใครไปมีอะไรกับใครอะไรมันมัน มันเป็นสังคมไทยยอมรับอะว่าง่ายๆไม่ได้ยอมรับแหละ ไม่ได้ยอมรับแหละ เราก็อยากให้ เอ่อเป็นคู่ผัวตัวเมียไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชรไปด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าผู้ชายออกนอกลู่นอกทางสังคมเขาก็ คือไม่ประนามมาก ไม่ประนามมากเหมือนผู้หญิงนะคะ เหมือนผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะ แล้วแต่มุมมองนะคะ แล้วแต่มุมมอง แต่ยายตุ้มนะมองว่า แพรวพราวเพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ อ่า เมื่อวานนะว่า เพิ่นยังไม่ได้มีอะไรกับผู้ชายคนนั้นเพียงแต่ว่าใจ แอบไปคุย แอบไปอย่างที่มันแบบ คุยแล้วมันโอเค คุยแล้วมันรู้สึกว่ามีความสุขอะไรประมาณนั้น กลับมาได้ไหมนะคะ กลับมาได้ไหม กลับมาหันมาคุยกันใหม่ ปรับตัวกันใหม่นะคะ มีปัญหาอย่างหันหน้าเข้าหากันนะคะ พี่น้อง มันเป็นความหวังของ เอฟ ซี นะคะ แต่บัดนี้ แต่เนาะ ยายตุ้มว่าแต่ ถ้ากลับมาแล้ว เอฟ ซี จะยังมีความรู้สึกแบบนั้นไหม จะอภัยให้ฝ่ายหญิงไหมนะคะ เพราะตอนนี้ไปดูในเม้นต์ ไปดูใน คำวิพากษ์วิจารณ์ของแต่ละช่อง YouTube ที่ลงนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็ยังมีบางส่วนนะ ที่ยังรักแพรวพราว ที่ยังพร้อมจะเดินไปกับแพรวพราว กับวงแพรวพราว เอฟ ซี แฟนคลับบางส่วนก็ยังรักแพรวพราวอยู่ แต่ยายตุ้มเชื่อว่า เขาทั้งสองนะคะ เขาทั้งสองมี มีจิตใต้สำนึกที่ดีอยู่นะคะ ที่ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ เนาะ มันอาจจะ วอกแวกไปบ้าง มันอาจจะเผลอไปบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากถึงกับผิดศีลธรรม ผิดศีลธรรมเนาะ แต่ว่าไม่ได้ชื่นชม ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายหญิงนะคะ อันนี้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มันเป็นมุมมองของยายตุ้มนะคะ ที่บอกว่า ทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง ทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ เดินทางผิดได้ มีสิทธิ์คิดผิดได้ มีสิทธิ์เผลอเลอได้นะคะ พี่น้อง มันเป็นไปได้ทุกคนนะคะ มันเป็นไปได้ทุกคน เพียงแต่ว่าพอมันผิดแล้ว มันเผลอแล้ว มันดึงกลับมาได้เร็วแค่ไหน กลับมาได้เร็วแค่ไหนนะคะ ยายตุ้มก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะคะ เมื่อกี้ค่ะดูสองสามคลิปนะคะ เหมือนเหมือนจะมีข่าวดีเนาะ เหมือนจะมีข่าวดียายตุ้มก็ดูในช่องหลายๆช่องว่า วันนี้แพรวพราวแสงทอง เดินทางไปอุดรธานีนะคะ อาจจะมีการคุยกัน อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ ใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาคนนอกนะคะ เรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของครอบครัวแล้วเป็นเป็นครอบครัวที่ เขาเอิ้นหยังคะ เป็นครอบครัวที่เป็น เป็นเน็ตไอดอลเป็นครอบครัวตัวอย่างที่ดีงามใน ในแวดวงหมอลำ มันก็เลยพอมีเรื่องอย่างแล้วมาลงโซเชียลแล้วมันก็เลยดัง มันก็เลยแบบ เขาเรียกดังมากนะคะ เสียงมันดังไปก้องโลกนะคะพี่น้องเนาะ ก็เอาใจช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ พี่น้อง ครอบครัวเพื่อนเนาะ เพื่อนสิแก้ปัญหาจังใดสิคุยกันจังใดเฮาคนนอกเฮากะ เฝ้ามองนะคะ เฝ้ามองดูแล้วก็ ใช้ สติใช้สติพิจารณาในการรับชมรับฟังนะคะ คำนึงที่ยายตุ้มฝากไว้บ่ถืกกับไผสิบ่เข้าใจนะคะ ถ้าบ่ถืกกับเฮาเฮาสิบ่เข้าใจว่า เขาอยู่ด้วยกันทุกวันเนาะเราไม่รู้นะคะว่า แต่ละวันแต่ละวันที่แสดงออกคำเว้าคำจาที่แสดงออก ต่อกันทุกวันทุกวันนะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราคนนอกเราก็มองแต่ว่ามันสวยงามนะคะ มันสวยงาม แต่เราไม่รู้ว่า ฝ่ายหญิง แสดงออกต่อฝ่ายชายยังไงฝ่ายชายแสดงออกยังไงนะคะ เราก็ฟังแต่ที่เราสามารถรับฟังได้ ส่วน เขาเรียกความละเอียดอ่อนในในครอบครัวเข้ารู้กันสองคนนะคะ พี่น้อง ยายตุ้มนี่จะมองแบบนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์คงจะกลับมา ผงาดในวงการหมอลำได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้ามันบ่สามารถที่จะ กลับมาได้ ก็ ขอให้ทั้งสองคนประคับประคอง ประคับประคองลูกทั้งสองไปในแนวทางที่ที่ดีงามยายตุ้มเชื่อว่าแพรวพราวแสงทอง และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อนกะมี เขาเรียกอะไรนะ มีมุมมองในการดูแลลูกทั้งสองได้ดีเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพื่อนก็มาจากครอบครัวที่ ที่ไม่ได้อบอุ่นนะคะ เพื่อนก็อยากสร้างครอบครัวที่มันอบอุ่น เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ มันยังคุยกันที่ไม่เข้าใจ แล้วก็ ฝ่ายหญิงก็อาจจะ ทำเรื่องที่ สังคมยอมรับไม่ได้สังคมไทยนะคะสังคมไทยยอมรับไม่ได้นะคะ ก็เอาปรับความเข้าใจกันนะคะพี่น้องผิดพลาดได้นะคะในชีวิตหลายๆช่องบอกว่าผิดพลาดได้ แต่ไม่ใช่ผิดพลาดแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะคะพี่น้องแล้วแต่มุมมองไม่เจอกับใครเราไม่รู้นะคะเราไม่รู้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้เมื่อไหร่นะคะพี่น้องเนาะค่ะยายตุ้มนี่อาบน้ำห้อนน้ำเย็นมาจนฮอดหกสิบขวบแล้ว ยายตุ้มก็ เจอหลายๆครอบครัวเจอหลายๆคนที่อยู่รอบข้าง มาเยอะนะคะมาเยอะ บางครั้งเราก็เห็นแต่ข้างนอกข้างในเราเอาก็ คือพอได้ฟังพอได้อะไรเข้าใจเราก็เข้าใจเขาเราเข้าใจเขาไม่มีใครอยากเป็นคนชั่วไม่มีใครอยากเป็นคนเลวนะคะแต่ในบางครั้งเนาะ มันก็นี่แหละค่ะชีวิตของคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะคุยมาถึงตรงนี้แล้วไม่ดราม่านะคะไม่ว่ายายตุ้มว่าไปเข้าข้างผู้หญิงนะคะไม่ได้เข้าข้างนะคะพี่น้องแต่พูดให้ ให้เห็นภาพว่า ถ้าเป็นเราเราจะตัดสินใจยังไงมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากฝากเป็นข้อคิดนะคะแล้วก็ฝากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ เพื่อนทั้งสองนั่นแหละค่ะเนาะให้เพื่อน เขาเรียกอะไรนะ ให้มันกลับมาเป็นแสงทองฟินแลนด์ ที่ดีงามต่อไป นะคะพี่น้องเอาก่อนจากกันก็อย่าลืมเด้อซื้อบัตรซ่อยวงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องนะคะช่วยกันนะคะเจอกันในกลุ่มปิดคืนนี้นะคะถ้ารักเพชรลำเพลินก็ซื้อบัตรกลุ่มปิด เยอะๆนะคะก่อนจากกัน เช่นเคยค่ะอวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้ม ทุกๆคนนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าคิดหลายเด้ออย่าคิดนำผู้อื่นหลายๆจนสุขภาพเจ้าของเสียนะคะติดตามข่าวคนอื่นบ่ได้รับบ่ได้นอนจนไม่จนลืมดูแลสุขภาพตนเองแล้วก็ไปคิดนำคนอื่นจนจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ก็ไม่เอานะคะพี่น้องเนาะ อ่าเสพสื่อเสพข่าวแล้วก็ไม่ต้องไปคิดนำเพื่อนหลายดอกนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็แก้ปัญหากันได้ดอกนะคะรักตัวเองนะคะรักสุขภาพคิดดีพูดดีทำดีค่ะ ชีวิตจะเป็นสุขเจอกัน ในกลุ่มปิดคืนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ